มีใครเคยฝันแปลกๆแบบความฝันกับความจริงเหมือนกันมากจนแยกไม่ออก ที่หลายๆคนเชื่อกันว่ามันเป็นฝันที่เป็นลางบอกเหตุกันบ้างไหมคะ เคยได้ยินมาว่ามีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่จะฝันเป็นลาง บางคนก็ฝันแค่คลับคล้ายคลับคลา แต่บางคนก็ฝันเห็นเต็มๆตาเหมือนเดจาวู ซึ่งเรื่องที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เหมือนเดจาวูโดยเป็นเรื่องจากคุณออนที่ได้เล่าให้ฟัง เรื่องของความฝันที่เป็นลางที่เกิดขึ้นกับเธอและครอบครัวของเธอ โดยเรื่องมีอยู่ว่า ตอนนั้นเรากำลังเรียนอยู่ปีสามที่มหาลัยแห่งหนึ่งย่านถนนบายพาสจังหวัดเพชรบุรี ส่วนพ่อกับแม่เราอยู่ที่กทม ช่วงเดือนธันวาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พ่อก็กลับไปดูไร่นาที่ขอนแก่นเพราะไม่มีใครดูแล เราเลยไปนอนอยู่ที่หอกับเพื่อน แล้ววันหนึ่งเพื่อนๆเราก็นั่งเล่นไพ่กัน แต่เราง่วงมากเลยหลับไป จำได้ว่าหลับไปแป๊บเดียวก็ฝัน เหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่น ฝันว่าตัวเองนั่งเล่นไพ่กับเพื่อน และกำลังนั่งลุ้นไพ่อยู่ พอเปิดไพ่ออกมาก็กลายเป็นรูป ผู้หญิงนุ่งชุดคล้ายชุดภูไทยของคนอีสาน มีพานหมากพลูอยู่บนหัว มือตั้งท่าฟ้อนรำด้านล่างไพ่ก็มีคำบรรยายเขียนเอาไว้ว่า ไม่ต้องการอะไร ขอแค่ร่างกายเท่านั้น ตอนนั้นเรากลัวมาก แล้วรู้สึกตัวว่ากำลังฝันอยู่ ก็เลยพยายามตื่น แต่ตื่นยากมาก จนต้องกระชากตัวเองให้ลุกขึ้น ตอนนั้นสะดุ้งแรงจนเพื่อนๆตกใจ พอเราตื่นเราก็เล่าให้เพื่อนๆฟัง ตอนนั้นคิดว่าจากรูปในไพ่คิดว่าน่าจะเป็นผีฟ้าและน่าจะเป็นลางบอกเหตุอะไรแน่ๆ เพราะก่อนหน้านี้เราก็เคยฝันถึงผีฟ้ามารำ ต่อมาไม่กี่สัปดาห์ปู่ของเราก็เสีย ซึ่งปู่ของเราเคยเป็นคนรำทรงมาก่อน และพ่อของเราเองก็เคยเช่นกัน แต่พ่อบอกว่าทำพิธีเอาออกไปแล้ว หลังจากวันนั้นเราก็คิดมาตลอดว่าต้องเป็นตัวเองแน่ๆ มีลางแบบนี้อาจจะเกิดอันตรายกับตัวเราเอง จนถึงกลางเดือนธันวาคมเราก็กลับมาที่กรุงเทพ พอดีกับที่พ่อเรากลับจากขอนแก่น พ่อก็มีอาการปวดหลัง ตอนแรกก็เหมือนปวดปวดเพราะแบกของหนักธรรมดา แต่กินยาเท่าไหร่ก็ไม่หาย นวดก็ไม่หาย ไปหาหมอก็ไม่หาย จากนั้นอาการของพ่อก็เริ่มเป็นหนักขึ้น พ่อเริ่มนอนไม่ได้ เดินลงบันไดก็แทบจะต้องคลานลงมา แล้ววันหนึ่งเราก็ฝันว่ามีผู้หญิงแก่ๆมาพูดกับเราว่า ทำยังไงมันก็ไม่หายหรอก มันต้องไปขอขมาผีปู่ย่า พอเราฝันแบบนี้เราก็เลยไปบอกพ่อ พ่อก็เล่าว่าตอนที่พ่อกลับไปที่ขอนแก่น ไปเกี่ยวข้าว แต่ก็ไม่ได้ทำตามพิธีโบราณที่ทำต่อๆกันมาจากรุ่นปู่ พ่อก็เลยโทรไปบอกให้ป้า ให้ไปทำพิธีขอขมาผีปู่ย่าให้ หลังจากนั้นอาการของพ่อก็ทรงๆสุดๆ แล้วเริ่มหนักขึ้น จนวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พ่อก็ปวดจนทนไม่ไหว จนเข้าแอดมิดที่โรงพยาบาล หมอตรวจเบื้องต้นก็พบว่า กระดูกสันหลังงอผิดรูปไปกดเส้นประสาท ต้องผ่าตัด หลังจากนั้นพ่อก็รักษาอาการที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งย่านสีลม เราก็เลยต้องไปกลับเพชรบุรีกรุงเทพทุกอาทิตย์เพื่อมาเยี่ยมพ่อ หลังจากผ่าตัดเสร็จแล้วก็คิดว่าอาการของพ่อน่าจะดีขึ้น แต่กลับกลายเป็นว่าแย่สุดๆเลยค่ะ เพราะผลออกมาว่า พ่อของเราเป็นมะเร็ง และมะเร็งลามไปกระดูกจนพรุน ซึ่งนี่คือระยะสุดท้าย หมอบอกว่าพ่อน่าจะอยู่ได้อีกไม่เกินหกเดือน ตอนนั้นทั้งแม่และเราทรุดเลยค่ะ เครียดมาก ไม่คิดว่าจะต้องมาเจอกับตัว ก็ใครจะคิดล่ะคะ พ่อของเราจากคนแข็งแรงปกติอยู่ดีๆ กลับมาเหลือเวลาอยู่แค่ไม่เกินหกเดือนเนี่ยนะ เราแทบไม่อยากจะเชื่อ แต่ตอนนั้นเรากับแม่ก็เลือกที่จะไม่บอกพ่อค่ะ ทำแค่ดูแลและให้กำลังใจเท่านั้น แล้ววันหนึ่งเราก็กลับมาเพชรบุรีเพื่อมาเรียนต่อ ก็มานอนพักที่หอ ช่วงบ่ายๆเราก็ฝันอีกแล้ว ตอนนั้นเราฝันว่าเรามาหาพ่อที่โรงพยาบาลแต่ก็ไม่เจอพ่อ เราก็เลยโทรหาแม่ แม่ก็บอกว่าพ่ออยู่ที่ชั้นเจ็ดตึกที่รักษากระดูก เราก็เลยเดินขึ้นไปตามที่แม่บอก พอใกล้จะถึงก็เห็นพระพุทธรูป พระเครื่อง เศียรพระพิฆเนศและพ่อแก่เยอะแยะเต็มไปหมด เราเลยไม่กล้าขึ้นไป ก็เลยโทรหาแม่อีกที แม่ก็บอกว่าพ่อย้ายตึกแล้วนะ อยู่ตึกรักษามะเร็ง สักพักเราก็ได้ยินเสียงผู้หญิงพูดแทรกเข้ามา เราเลยบอกแม่ไปว่าน่ากลัวจัง ที่โรงพยาบาลมีผีไหม แม่ก็บอกว่ามีเยอะเลย แล้วจู่ๆก็มีเสียงผู้หญิงแทรกขึ้นมาอีกว่า อยู่ที่หอก็ไปหลอกได้นะ ในฝันนั้นเรากลัวมาก รีบตัดสายแล้วขึ้นไปหาพ่อที่ตึกใหม่ ตอนขึ้นไป มีคนบอกว่าต้องเอาพระขึ้นไปด้วย เพราะข้างบนนั้นมีผี แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งให้พ่อแก่และพญาครุฑกับเรา เราก็กำพญาครุฑเอาไว้ในมือ แล้วอมพ่อแก่ไว้ในปาก จากนั้นก็ขึ้นลิฟต์ไปหาพ่อ แต่จุดพีคของความฝันนี้ก็คือ เราไปเห็นห้องที่ว่านั่นเป็นห้องรวมมีหกเตียง เราก็มองเข้าไปในห้อง ตรงเตียงที่สามที่อยู่ริมหน้าต่างในสุด เราเห็นมีผู้ชายร่างใหญ่ ผิวสีดำ นุ่งโจงกระเบนสีแดงนอนอยู่ และมีเงาของพ่อลางๆอยู่ตรงนั้น เราเห็นแล้วเรากลัวมาก รู้สึกตัวว่านี่ฝันผิดปกติอีกแล้ว เราเลยพยายามจะตื่นค่ะ เราพยายามตื่นอยู่นานมากจนเหงื่อท่วม แต่สุดท้ายเราก็ตื่นค่ะ วันนั้นพอตื่นแล้วเราก็รีบโทรหาแม่ และตีรถกลับกทมเลยค่ะ เป็นห่วงพ่อมากๆ เพราะเราคิดว่าการฝันแบบนี้เป็นลางไม่ดีเอามากๆเลย พอมาถึงกรุงเทพก็นั่งรถไปหาพ่อที่โรงพยาบาล แม่มาบอกว่าพ่อต้องย้ายตึกไปที่ตึกรักษาโรคมะเร็ง เราก็นึกในใจว่าเหมือนภาพที่เราฝันเลย ตอนนั้นภาวนาขออย่าได้เจอเหมือนในฝันเลย พอถึงโรงพยาบาลเราก็เดินหาตึกรักษามะเร็ง ก็ถามคนอื่นไปเรื่อยๆ ตอนเจอตึกนั้นใจสั่นมาก ทั้งกลัวทั้งห่วงพ่อ เราก็เดินไปขึ้นลิฟต์ ตอนที่อยู่ในลิฟต์เราก็สังเกตอีกว่าลิฟต์ตัวนี้เหมือนลิฟต์ตัวที่อยู่ในฝันเราเลย ภาพในฝันกับภาพความจริงตอนนี้เหมือนกันมาก ตอนเราเข้าไปในลิฟต์นี่เรายืนชิดประตูเลยค่ะ กะว่าถ้าเจออะไรก็ต้องรีบออกมาให้เร็วที่สุด พอออกจากลิฟต์มาได้ ทุกอย่างที่เราเห็นตอนนั้น ไม่ว่าจะเป็นมุมห้องต่างๆ ทางเลี้ยว ทางโค้ง ประตู โต๊ะ และของอื่นๆ มันเหมือนกับสิ่งที่เราเห็นในฝันมาทั้งนั้น ทั้งๆที่เราไม่เคยมาที่นี่มาก่อน ชั้นนี้พอออกจากลิฟต์ก็จะเจอทางแยกสองทาง ตอนนั้นอยากลองค่ะ ว่ามันจะเหมือนในฝันแค่ไหน เราก็เลยเลือกเลี้ยวไปห้องทางซ้าย โดยไม่ได้โทรถามแม่ว่าพ่ออยู่ห้องไหนกันแน่ เราก็เดินไปตามทางที่เราฝัน จนถึงห้องสุดท้าย ซึ่งเป็นห้องผู้ป่วยรวม จริงๆแล้วในห้องนี้เรามารู้ทีหลังนะคะ ว่าห้องนี้ส่วนมากแล้วจะใช้สำหรับผู้ป่วยที่รักษาไม่ได้แล้วจริงๆ ให้อยู่รวมกันที่ห้องนี้ เพื่อพยุงอาการไปจนถึงวันสุดท้าย พอเรามาถึงที่หน้าห้อง ภาพที่เห็นก็คือ ห้องกว้างและมีหกเตียง และพ่อของเราก็นอนใส่เครื่องช่วยหายใจ อยู่บนเตียงที่สามริมหน้าต่าง แบบที่เราเห็นในฝันเปียบเลยค่ะ ตอนนั้นเราอ้าปากค้าง อึ้ง ตกใจ รู้สึกเย็นชาไปทั้งตัว เรายืนนิ่งจนแม่เดินมาหาแล้วถามว่ามาถูกได้ยังไง เราก็เดินเข้าไปหาพ่อ อาการของพ่อตอนนั้นคือรู้เรื่อง แต่หายใจเองลำบาก ก็เลยต้องมีเครื่องช่วยหายใจ ร่างกายขยับไม่ได้ ขยับได้แค่มือเล็กน้อย หมอว่าน้ำเข้าปอดจะต้องเจาะปอดระบายน้ำ และให้อาหารทางสายยาง เราสื่อสารกันทางสายตา เราถามแล้วให้พ่อพยักหน้าหรือส่ายหัว และถ้าพ่อมีกำลังหน่อยก็จะให้พ่อเขียนลงกระดาษค่ะ ที่โรงพยาบาลเขาให้เข้าเยี่ยมได้ถึงแค่สองทุ่ม แต่สามารถให้ญาติเฝ้าได้หนึ่งคน ซึ่งวันนั้นก็ต้องเป็นเราแหละค่ะที่เฝ้า เพราะแม่เหนื่อยมาหลายวันแล้ว นึกภาพตามนะคะ ห้องกว้างๆ กับเตียงว่างๆห้าเตียง มีพ่อเราและพยาบาลที่จะเดินมาตรวจอาการทุกๆสองชั่วโมง ช่วงสองทุ่มถึงช่วงสี่ทุ่มยังไม่เท่าไหร่ค่ะ เพราะพยาบาลยังเยอะอยู่ หลังจากนั้นเขาจะเปลี่ยนเวรกลับกันแล้ว ทุกอย่างก็จะเงียบมาก ไฟในห้องก็เปิดแค่เตียงของพ่อเราและห้องน้ำเท่านั้น คืนแรกเราไม่นอนเลยค่ะ นั่งเก้าอี้หลังชิดกำแพง ในเวลาที่พยาบาลยังไม่มา เราจะไม่ลุกไปไหนทั้งนั้น เพราะกลัวมากค่ะ มันวังเวงมาก แต่พอพยาบาลมา เราถึงจะได้ลุกยืดเส้นยืดสายหรือเข้าห้องน้ำบ้าง จบคืนแรกไปไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นค่ะ มีแค่ลมเย็นๆเป็นพักๆ และบางครั้งก็มีผ้าม่านหน้าต่างที่ชอบปลิวเองทั้งๆที่ไม่ได้มีลมพัด พอตอนเช้าแม่ก็มาเปลี่ยนให้เรากลับบ้านนอนค่ะ ต่อไปเราจะเล่าถึงเรื่องตอนที่ไปเฝ้าพ่อที่โรงพยาบาล แต่อาจจะไม่ได้เรียงตามคืนที่เฝ้านะคะ เพราะจำได้ไม่ค่อยแม่นนัก เหตุการณ์แรก คืนนั้นเราเฝ้าพ่อคนเดียว ช่วงเวลาประมาณตีสองนิดๆ หลังจากที่พยาบาลเข้ามาตรวจอาการแล้วออกไป เรารู้สึกเหนื่อยค่ะ ก็เลยเผลอนั่งหลับ หลับไปได้ประมาณ ยี่สิบ นาที ก็รู้สึกว่ามีมือเย็นๆมาจับที่แขน จับแล้วกระชาก แต่ไม่แรงมาก เหมือนกระชากให้เราตื่น เราก็เลยสะดุ้งตื่น เห็นพ่อกำลังต้องการความช่วยเหลือ พ่อหายใจไม่ออก เพราะมีเสลดติดที่คอ เราเลยรีบกดออดขอความช่วยเหลือจากพยาบาล เรานึกถึงมือที่มากระชากเรา เพราะไม่ใช่มือพ่อของเราแน่ๆ อีกอย่างเตียงพ่อกับเก้าอี้ที่เรานั่งห่างกันแบบที่พ่อไม่สามารถจะเอื้อมมือมากระชากได้ และมือของพ่อก็มีสายน้ำเกลือระยงระยาง ยังไงก็กระชากแขนเราไม่ได้แน่ๆ เราคิดแค่ว่าบางทีอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่าง มาช่วยให้เราตื่นเพื่อให้มาดูพ่อ เหตุการณ์ที่สอง เป็นเวลาเกือบตีสาม ช่วงที่ไม่มีพยาบาลเดินไปเดินมาแล้ว พ่อของเราก็มีท่าทีแปลกๆ เหมือนกลัวอะไรสักอย่าง ตามองไปที่ปลายเตียง สลับกับมองหน้าเรา ทำตาเลิกลัก เราก็ถามว่าจะเอาอะไร หายใจไม่ออกหรอ พ่อก็ส่ายหน้า เราถามอะไรก็ส่ายหน้า สักพักก็ยกมือขึ้นไปที่ปลายเตียง เราก็ถามอีก จะหมุนปลายเตียงขึ้นหรอ ก็ส่ายหัวอีก จนบรรยากาศแบบรู้สึกขนลุกมาก มีลมเย็นๆผ่านเข้ามา เราเลยนึกถึงภาพความฝันที่เราเห็น ก็คือผู้ชายโจงกระเบนสีแดง เราก็เลยถามพ่อไปว่า พ่อเห็นหรอ พ่อก็พยักหน้า ตอนนั้นเรานี่ตัวสั่นไปหมดเลยค่ะ จะกดออดเรียกพยาบาล ก็กลัวว่าเขาจะหาว่าเราเพ้อเจ้อ ตอนนั้นพ่อเห็น แต่เราไม่เห็น ความรู้สึกของเรามันน่ากลัวกว่าเห็นจังๆซะอีกค่ะ เราเลยกลั้นใจพูดออกไปว่า อย่ามาทำให้เห็นให้กลัวได้ไหม คนกำลังป่วยจะมาบั่นทอนกำลังใจทำไม อย่ามาให้เห็นเลยค่ะ ขอร้อง เราไม่รู้ว่าเขาหายไปหรือยัง แต่สักพักพ่อก็ไม่มีท่าทีว่ากลัวแล้ว จากนั้นก็เหมือนคนเหนื่อยๆแล้วก็หลับไป แต่เราสิคะนั่งผวาทั้งคืนจนเช้า เหตุการณ์ที่สาม วันนั้นเรามาเฝ้าพ่อตอนเช้า แล้วก็กลับตอนประมาณหนึ่งทุ่ม ตอนนั้นที่ตึกเงียบมาก เราเป็นคนขี้กลัวอยู่แล้ว เวลากลับคนเดียวก็มักจะโทรคุยกับเพื่อน ให้เพื่อนคุยกันเป็นเพื่อน เรากดลิฟต์เพื่อที่จะลง พอเราเข้าไปในลิฟต์ แล้วเรากดปิดประตู จู่ๆก็มีเสียงผู้หญิงเหมือนหัวเราะกึ่งร้องไห้ เราได้ยินเสียงเบาๆ แต่ก็ทำอะไรไม่ถูก ยืนตัวแข็ง กลั้นใจให้ถึงชั้นล่างเร็วๆ มันไม่ใช่เสียงลิฟต์แน่ๆ ยืนยันค่ะว่าเป็นเสียงคน เสียงคลอเบาๆตั้งแต่ชั้นบนยันชั้นล่าง พอประตูลิฟต์เปิดเราก็รีบวิ่ง มือก็รีบกดโทรศัพท์หาเพื่อนให้ไว พอตอนเช้าเราก็มาเล่าให้แม่ฟัง แม่ก็บอกว่ามีคนไข้ห้องพิเศษเพิ่งเสียไปเมื่อวานตอนที่เรากำลังกลับพอดีคนหนึ่ง คือช่วงตอนเรากลับเขาก็สิ้นใจพอดี นี่ก็ไม่รู้เลยว่าเสียงที่ได้ยินนั้นเป็นเสียงใคร จะใช่เสียงเขาหรือเปล่า ตอนนี้ยังไม่รู้ค่ะ และก็ไม่อยากรู้ด้วย เหตุการณ์ที่สี่ พอพ่อเริ่มอาการหนักขึ้น ก็เริ่มเหมือนคนเพ้อๆ พ่อเขียนใส่กระดาษมาบอกเราว่า หาถ้วยมาใส่ของหวานให้หน่อย เมียลุงข้างๆแกซื้อมาฝาก ตอนนั้นเรางงหนักมากค่ะ และบอกพ่อว่าไม่มีใครเอาอะไรมาให้นะ แต่พ่อก็ยังทำหน้ามั่นใจว่ามีคนซื้อมาให้ เหตุการณ์นี้เหมือนจะไม่ค่อยหลอน แต่ก็แอบสงสัยว่าพ่อเห็นใคร เพราะในห้องนั้นนอกจากเรากับพยาบาลแล้วก็ไม่มีใครเข้ามา นอกจากเหตุการณ์หลักๆที่เล่ามาแล้วนั้น ส่วนมาก เราก็จะเจอเป็นกลิ่นดอกไม้อ่อนๆ ลมเย็นๆที่พัดผ่านมาในช่วงดึกๆ อันนี้เกิดบ่อยมากตลอดสามเดือนที่อยู่โรงพยาบาลค่ะ เพราะหลังจากนั้นไม่นานพ่อเราก็เสีย พ่อเราเสียวันที่ สิบแปด เมษายนค่ะ ก่อนจะเสียแม่ไปบอกพ่อว่าไม่ต้องห่วงอะไรนะ เดี๋ยวจะไปสวดมนต์ที่วัดให้จะได้ไปสบาย ที่แม่บอกแบบนี้เพราะอาการพ่อแย่มาก ไม่ตอบสนองอะไรแล้ว กระพริบตาได้แค่เบาๆ ร่างกายไม่รับน้ำและอาหาร จากนั้นแม่ก็ไปสวดมนต์ที่วัดค่ะ พอกลับมาถึงโรงพยาบาลก็เกือบเย็น และสังเกตเห็นว่าเครื่องวัดชีพจรดับไป ก็เลยเรียกพยาบาลให้มาดู ถึงได้รู้ว่าพ่อไปแล้วในตอนประมาณหกโมงเย็น แต่วันนั้นเรากลับมาอยู่ที่มอแล้ว แต่รู้สึกว่าอยากร้องไห้มาก รู้สึกใจหวิวก็เลยโทรหาแม่ช่วงนั้น แต่แม่ไม่รับโทรศัพท์ เราก็โทรจี้จี้ กว่าจะรับก็ตอนทุ่มกว่าๆ เราก็ถามว่าเป็นยังไงบ้าง ทำอะไรอยู่ แม่ก็บอกว่าพยาบาลกำลังอาบน้ำแต่งตัวให้พ่ออยู่ เราเลยรู้ในทันทีว่าพ่อเราไปแล้ว แต่แม่ไม่ยอมบอกเราตั้งแต่แรก เพราะกลัวเราจะรีบกลับจากเพชรบุรี มาถึงมันจะดึกและอันตรายค่ะ รุ่งเช้าเราก็เลยรีบกลับค่ะ รอรถรอบหกโมง ถึงกรุงเทพก็ราวๆเก้าโมงกว่าๆ เราก็รีบไปที่โรงพยาบาลเพื่อรับศพพ่อกลับไปทำพิธีที่ขอนแก่น แม่เป็นคนเดินเรื่องเอกสาร เราและญาติรอรับศพขึ้นรถ หลังจากที่ทุกอย่างพร้อมแล้วก็เตรียมเอาพ่อขึ้นรถค่ะ ไปกับรถของมูลนิธิ เขาพาไปส่งถึงขอนแก่นเลย ก่อนขึ้นก็ทำพิธีบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง เรียกวิญญาณกลับบ้านค่ะ เราเห็นร่างของพ่อตอนยกใส่โลง ตัวบวมมาก ทำให้รองเท้าที่ซื้อมาใส่ไม่ได้เลย เลยไม่ได้ใส่รองเท้าไปค่ะ ตอนเราออกเดินทางกัน เราเดินทางกันตอนเที่ยง แม่ไปกับหลานของพ่ออีกคันหนึ่ง เราไปกับลุงอีกคันหนึ่ง และพ่อก็ไปกับรถมูลนิธิกับอา รถของมูลนิธิขับถึงขอนแก่นก่อนเราและแม่ เขาจัดให้พ่อนอนในโลงที่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ที่บ้านก็วุ่นๆกำลังเตรียมงานกัน หน้าบ้านก็จะมีญาติๆมานั่งคุยกัน ลูกชายของคุณอาที่อายุได้สี่ขวบก็พูดขึ้นมาว่า เห็นพ่อของเรานั่งอยู่ แล้วก็ชี้ชี้ไปที่แคร่หน้าบ้าน ญาติญาติก็เลยบอกว่าสงสัยเด็กมันจะเห็นไหม ไหนลองถามลุงซิ ลุงอยากได้อะไรไหม น้องเขาก็ถามค่ะ สักพักก็ได้คำตอบมาว่า ลุงบอกว่าอยากได้รองเท้า ลุงไม่ได้ใส่รองเท้า ซึ่งตอนนั้นเราก็คิดแค่ว่าเด็กตัวแค่นี้จะพูดเป็นเรื่องเป็นราวได้ยังไง ส่วนเรื่องของรองเท้าก็ไม่มีใครบอกนะคะ อาที่มากับพ่อด้วยก็ไม่ได้บอก หลังจากทำพิธีส่งพ่อไปสวรรค์ เราก็มานอนพักค่ะ นอนกึ่งหลับกึ่งตื่น เหมือนฝันว่าพ่อมากอดค่ะ กอดแน่นมากๆ แล้วบอกว่าให้เอารูปไว้ที่บ้านที่ขอนแก่นนะ เอาไว้กับปู่กับย่าและอาทั้งสองที่เสียชีวิตกันไปแล้ว จากนั้นก็กอดแรงขึ้นอีกจนเราอึดอัด พยายามที่จะตื่น พอเราตื่นปุ๊บ เราก็เล่าให้แม่กับป้าฟังค่ะ พอเล่าจบป้าอีกคนนึงก็เดินถือรูปของพ่อเข้ามา แล้วบอกว่าให้เอารูปของพ่อไปที่กรุงเทพ แบบเอาไปให้เรากราบไหว้อะไรอย่างนี้ แล้วแม่กับป้าที่ฟังเราเล่าความฝันก็พากันขนลุกเลยค่ะ เลยตอบป้าคนนั้นกลับไปว่าคงไม่ได้หรอก เขาเพิ่งมาบอกลูกว่าให้เอาไว้ที่นี่ จากนั้นเราทั้งหมดก็เอารูปของพ่อขึ้นไปไว้กับรูปญาติคนอื่นๆที่บ้านที่ขอนแก่น และตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบปีแล้วหลังจากที่พ่อเสีย เพื่อนบ้านบางคนก็รู้ บางคนก็ไม่รู้ แต่เมื่อเดือนที่แล้วมีพี่คนนึงชื่อพี่บี พี่บีก็เดินมาทักทายแม่ตามปกติ แล้วก็ถามว่า แฟนพี่ไปไหนอีกล่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยเจอเลย กลับไปทำนาอีกแล้วหรอ แม่เราก็บอกว่าโหยไปอยู่ไหนมา เขาเสียไปตั้งแต่เดือนเมษาแล้ว พี่บีก็ตกใจค่ะ เถียงแม่ว่า ยังเห็นอยู่เลยเมื่อเดือนที่แล้ว เห็นเดินอยู่หน้าบ้าน ลูกสาวของแกก็เห็นตอนกลางคืนบ่อยๆ ชอบยืนอยู่หน้าบ้าน แต่ไม่ได้ทักกัน เพราะปกติก็ไม่ค่อยได้คุยกันอยู่แล้ว พอเขารู้ว่าพ่อเราเสียก็ตกใจกันทั้งบ้านเลยค่ะ เพราะเขาเจอพ่อเราบ่อยมากๆ ลูกสาวเขาที่เห็นพ่ออยู่หน้าบ้านก็ร้องไห้เลยค่ะ แกกลัวมากๆ ส่วนพ่อของเราก็ยังคงมาให้คนอื่นๆเห็นเป็นพักๆ บางคนก็เห็นเดินออกจากบ้าน บางคนก็เห็นยืนหน้าบ้าน แต่เรากับแม่ไม่เคยเห็นเลยค่ะ เรากับแม่หลังจากที่ได้ยินเรื่องจากเพื่อนบ้านคนอื่นๆเรื่องของพ่อ ก็พยายามทำบุญให้พ่อบ่อยๆ หลังจากนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนแถวนั้นยังเห็นพ่อกันอยู่อีกไหม เพราะเรากับแม่ไม่ได้ถาม และก็ไม่มีใครมาเล่าอะไรให้ฟังอีก
และก็จบกันไปแล้วนะคะ กับเรื่องเล่าหลอนๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วคลิปต่อไป Tell Ghost ของเราจะนำเรื่องหลอนๆแบบไหนมาเล่าสู่กันฟังอีก ก็อย่าลืมคอยติดตามและเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Tell Ghost กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ